มาแล้ว หมอลำล้วนหมอลำย้อนยุคเล่นฉากตามท้องเรื่องเต้ยน้อยลำเรื่องมากๆอยากจะได้หมอลำไปในงานของท่านไปจ้างคณะเพชรมงคลยุคใหม่ ที่บ้านหนองแสนตำบลหนองแสนอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามราคาถูกผลงานเยี่ยมบริหารงานโดยอาจารย์นพพลมนสยาม เบอร์โทรศัพท์ 061 054 2759 รับรองว่าจะไม่ผิดหวัง
สำบายดีพ่อลุงแม่ป้าพ่อใหญ่แม่ใหญ่ มื้อนี้ก็มาพอกันอีกนะครับจากทีมงานการแสดงของชาวคณะเพชรมงคลยุคใหม่ ลำเรื่องขูลูนางอั่วมื้อนี้เสนอเป็นตอนที่4นะครับ กำลังม่วนกำลังสนุกสนาน ครับพี่น้องหาฟังได้ยากที่ลำเป็นเรื่องเป็นนิทาน นะครับพี่น้องได้ฟังกันโดยเฉพาะทุกมื้อนี้นะครับโดยมากหมอลำมันจะเป็นคอนเสิร์ตหลาย สิหาเรื่องหานิทานเนี่ยเล่นฉากตามท้องเรื่องนี่มันบ่มีหรอกครับนะครับมีคณะเดียวคือคณะเพชรมงคลยุคใหม่ นะครับสิเอามาเล่นให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ครับบ่เป็นการเสียเวลากับพี่น้องมาฟังขูลูนางอั่ว ตอนที่4ได้แล้วขน่อย
อีจันท่าที่เสด็จพี่
มาขามาตีกัน
มาหดบางคนยังมาเถียงกินบักสมเกียงเบ้าสีหวานเบอร์
ปนั่นสิ
หมอมฉันมามันอ่อนก็เลยว่าท่านให้กิน มันขี้ที่ จังได้ จังคอยว่า เต๋หมอมฉันเพคะ
สมควรแล้ว
เสด็จพี่ คนแบบนี้นะคบบ่ได้ บ่มีกับบ่มีระเซียวแบบนี้เซียวขี่ที่เซียวใจแค่
แม่
ปวดท้อง
เอาจังสิ
เสด็จพี่
อันบักสมบักแสวเนี่ย ขันไม่กินอยุซ้ำเนี่ยบ่ได้อะ ขนาดสวนมีดอยู่โจโกเขาไปซื้อกินหมองอื่นก็ได้ เอาเด้อ เสียว ตั้งแต่นี่ต่อไป โตกับเฮานี่ขาดกัน ขนาดว่าโตได้ลูกแม่ยิ่งเฮาได้ลูกพ่อไส้กะสิบ่ให้มันมาเกี่ยวพันดองกันหากโตได้ลูกพ่อไส้กามไปเมืองกลายเป็นเด็ดขาดมาเฮากลับเลยนี่ไปกินบ้านเฮาดีกว่า
เนี่ยพ่อเนี่ยแม่
ไปเลย
ก่อนสิกลับ ก่อนสิกลับ กูสิไปเอาผ้าไหมกูขึ้นมา
โอ๊ยตายแล้วเอามาฝากแล้วผู้ชมขึ้นไปยังผ้าไหมมึงโอ๊ยตายแล้วไป
เมืองกาสี เมืองกาสีเมืองขี่ที่ก่อนกูสิไปกูสิด่ามึงอีปวง อีขี่ขาอีสันดานมาอีสัตว์ซัว บักสมน้อยเดี๋ยวกูจะไปปิดกินก็ไม่ให้กูกินสุกเต็มดินก็ไม่ให้กูกินมึงเสียกูไปที่แตกมองใด กูกับมึง คันลูกมึงออกมาเป็นกระเทย มึงอย่าหวังว่ามึงสิได้เป็นเซี่ยวกับลูกกู อย่าเมเทวีขี่ที่คือกัน ขี่กันไปขี่ล่องสวมจะขี่ให้หมาซะแตก เมืองขี่ที่
ว้ายตายฉันก็ เสด็จพี่มันเป็นจังซี่ล่ะเพคะ อ้าวเสียใจหลายเสียใจหลายน้องขึ้นนั่งกระตาสินไหมแหม่เพคะ เสด็จพี่หม่อมฉันส่งสิกลับบ้านบ่ได้แล้วล่ะซอยผ้าหม่อมฉันยางนะเพคะ กลับบ้านเฮาสับพวง มายามจนต้นไม้กูโคนกันยังว่าเพคะโอ้ตายโอ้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 ตายแล้ว โอ้ยตายแล้วเสด็จพี่เพคะ
พี่น้องเอ๋ย เพิ่นว่าเว้นกันไว้ภายหลังสิน้ำตอบ เพิ่นว่าบุญก่อไว้ภายหน้าสิซอยสู้ แฟนก็คงสิหูเปรียบดังนครกาย กับนครกาสีได้ก่อเว้นเอาไว้ พ่อแต่กายย่ำนี่บ่ทันโดนเลยประสูติสองทางบ้านในลูกน้อยติดตามหอยคูเว้น เลยสิเว้นบ่ได้กำแพงกาสี แม่หามีคูลู่ใดเกิดมาเป็นเท่าอันว่าเมืองกายพีก็มีนางอัวคา ฟังเสียงเบาเสียงซา งามกันหลายคานีจ่าเบาถั่วไป จนดังหูไปถึงท้าวคูลู่ครับม้วนๆกับท้าวคูลู่ได้แล้วคนไหน
เราเวลานี้เด้อคุณพ่อ มาแล้วผมเฉลาแท้กองอีสานเขาเอิ้นซื้อ3 ปีปลายแฟนเฮอออกอากาศสนั่นกอง แฟนแฟนยองเออเออ ดอกถั่วแดง รับไปลำใส พวกสาวๆเด้อยิ้มแป้นนี่จังแมนเด้อของจริง แฟนอย่าเตียงได้ฟังผม ทานผู้ชม เอ้ยได้ฟังแท้ ลาเป็นจังได พวกสาวสีเด้อสาวแหล่ แม่ลูกอ่อนนมเป ผัวมานำฟังลำบอ ลาสัมพันธ์เก่าพี่เรายังเดคิดพอบ่ลืมใด ดอกง่ายได้ แล้วเป็นจังได สาวหนูไก่สู้บอกอ้าย มีลูกแล้วจากคน จากไปโดนต้องมีผัวคิดจากหัวสมัยนั้น เฮาคุยกันอยู่น้ำสาง สาบานรักกับนางเอ้ยสิลืมอายแล้วบ่ ลาสัมพันธ์เก่าเฮามาก่อหมอเฉลาไพเข้าสังขารเท่าก็ลาลง ลาเรื่องความดังก็โอ้ยโค้งขาดจงโปงบอกคือเดิม ลามาแฟนมาให้มาเติมความรักยาให้มันเอ้ยไม่มัง ละในปีนี้จันทร์พงมาสร้างเดินทางในสายเก่า ลาความเป็นจริงผมเฉลาว่าสิเศร้านอเลิกแล้ว จานพ้นในบอกแล้วโอ้ยมาเอิน ว่าซอยกันเสลำพัน โอ้ย ละนอละนา ขอสมมาคารวะ บรรดาเป็นแฟนที่รับฟังในขณะนี้ ครูรู้สิ่งที่นำของผมเอง นครไกลคือบ้านอยู่ พ่อคือพ่อกฤษดาเมกเทวี บ้า ผมนึกว่าสาวานางอัวผู้จบผู้งามสิบปันสาหาบันเลอ บ้าเมื่อนี้คุณรู้สิเป็นส่วนสนมเสนาเวลาเสด็จพอไปเล่นสาวบังกันนะ ลาแฟนผมเอ๋ย นับแต่เป็นชายก็บอกเคยโดนไปโชว์ให้เมืองบ้านคนใดลำถึงยามแรงยามคำมีแต่นอนอ่อยต่อยเบิ้งแพ้น้อยนั่นอยู่วัง เสียงเขาซาปงปงว่าอัวข้านั่นงามหลายเกือบเป็นไตละนอเฮาคิดจักเอาไม่นอนสอน ใจอาวรณ์มามีแล้ว มีหลายอย่างหลายแนวสิไปเบาทุนพอ มันบ่มีหยังต่อเป็นจังไดก็ต้องพึ่งไปหาเจ้า พ่อแม่เหียมเดือนพวมงามเอ้ย เอ้ยละนอละนา
แล้วเวลานี้เอาละบาดเดินนี่เล่งมาเฝ้าเล่งพี่หมอแคน แฟนอยากฟังลำเนินต่อพื้น มันลำตื่น พอมาเลย มาก่อนไหนแนวของไผ่นอลายกมือมาพี่เสียว ลาเนยแนวสาธิตก็ว่าแล้วทางง่ายก็ว่านำ แล้วพี่หมอลำสิได้จำส่วนนำไปนำเขา เอาในแนวเฉลิมพลทุกคนเฮ้ยมาขอร้อง แล้วพี่หมอกองนวลตีขึ้นแฟนแฟนยืนตะพอนแอน ลานางเอ้ย เดือนขอนแก่นหรือว่าเตย ผมลำใน แม่นสู่แนว แถวเมืองไทย โอ้ยโอ้ยแฟนมาลำเอ้ย
เสด็จพี่ เป็นจังใดเดี๋ยวเนี่ย
โอ้ยเทวีเอ้ยพี่ว่านี่ ลูกเฮาก็ใหญ่เป็นบ่าวแล้ว
แมนเพคะ
พี่อยากนี่ หาลูกหาเมียมาสมรสกับลูกเฮาสนอก
โอ้เดี๋ยวนี้เสด็จพี่คิดอยากหาลูกหาเมียให้แก่คุณลูก
แม่นแล้วล่ะ
โอ้ยเทวีก็คือกันเสด็จพี่ปวงเอ่ยแม่นั่นคิดจักสิหาผู้หญิงจังใดจังสิสมเภาเฮาเสด็จปวง
จังว่าพี่ให้
จักสิหาผู้จังใดจังมาหม่อมฉันคิดแล้วคิดอีกสิไปหาขอทางเมืองใดว่าจันดอกเอาคือจังในเมื่อนี้สวยแล้วครูลูกเฮ็ดหยังอยู่ละพอเมืองสวยพอแห้งแล้วตัวว่าอ้าวบ่ฮอดก็มาพอดีลูก
น้องนี่คิดเบิ่งสนอก โอ้ นั่นเลยเฒ่ามาพอดีเนาะบอกเลยก็มาพอดี
เสด็จพ่อเสด็จแม่คุณลูกขอสำหรับคมเธอพระเจ้าค่ะ
เจริญเจริญลูกเจริญลูกลา
ความสุขจงมีแก่เจ้าเด้อลูกเด้อ
คุณลูก
ครับ
มีเรื่องใดนอเท้าเดินทางมาหาแม่โอ้ยหน้าตาคือแจ่มใสเทมือนี้ไปใจเท้าให้ว่าความเบิ่งดูลูก
มันก็รอคือพ่อนั่นละ
เสด็จแม่ครับ
เป็นหยังลูกลา
เมื่อนี้ผมมาหาเสด็จพ่อกับเสด็จแม่คุณลูกมีเมาเรียนสมกับเสด็จพ่อเสด็จแม่อยู่
เอาเดี๋ยวนี้นั่นน่ะอยากหู้จักเลี้ยงพ่อกับแม่เว้ากันน้ำติลูก
ครับผมจอบฟังดีแล้วครับ
เป็นจังสี่ตัวลูกคุณลูกแม่นั่นคิดว่าเดี๋ยวนี้เท่านั้นไงเป็นบ่าวเตอเลอบัดหนึ่งฉันเด้คือจังทรงงามหูงามตาแม่ว่าอยากไปหาขอแสขอสาวสิไปขอเมียงใดสันดอกลูก
แม่
เมืองเฮาก็หาผู้ที่สมควรกับลูกเฮา
พอดีเลยครับคุณลูกมีเรื่องสิบอกกับคุณแม่เรียนนี่คือกัน
แม่นเท่าฮะ
ก็บ่มีซั่นละเฒ่า
เสด็จแม่ครับ
มาจังใดลูกละ
เดี๋ยวนี้คุณลูกได้ยินบ้านเมืองอาสาเขาเรียกว่า นางอั่วผู้จบผู้งามหลายหลายครับ
ฮะ
ผมมาสิมาบอกเสด็จแม่กับเสด็จพ่อไปสู้ไปขอนางอั่วให้ผม
โอ้เดี๋ยวนี้นางอ้วเขาซามางามหลาย
ครับ
โอ้ยมันอยู่บ้านใดบอกแม่โลดลูกบอกแม่โลดเงินทองแม่บอกอึดบ่อยากแม่ที่ไปขอมันอยู่บ้านใดล่ะลูก
สารคอนการสีนี่แม่
ฮะทางเมียงนครไกลโอ้
ฮะ
ครับ
ยขู่ลูลูกเอ้ย เศร้าเศร้าลูกอย่าเบาลูกอย่ากล่าวถึงเขาลูกเอ้ย
เป็นอย่างครับ
นางบัวงามปานเหลาลูกอย่าไปจ่าเว้า โอ้ยเมียงนครกายกับเมียงนครกาสีเป็นศัตรูกันมาโดดแล้วตัวลูกแม่ขอลองคำแพงไปหาเรียนเจ้าเมียงเฮานี่จ้าลูกหลานเนาะ
แม่ครับผมเอาความเก่าความหลังนั่นนะเหยียบเสนำยำเสตมสนอแม่เนาะแม่ วันนี้ผมสิ ไปเล่นสาวอ้วนเลยครับ
เมื่อเนี่ย
ครับแม่
โอ้ยตายแล้วพ่อมึงเอ้ย
จังสั่น
เว้าจังไดก็สิบ่ฟังสิไป
เจ้า